ก็ยัง,งงงอยู่เวลาที่เกิดกระแสดราม่าก,กันบอสก็งงว่าทั้งๆท,ที่เราเนี่ยเป็นคนในดอยแม่สลองแท้ๆตลอดระยะเวลาหลายปีที่อยู่ดอยแม่สลองมาถ้าเป็นภาษาชาวบ้านทั่วไปก็คือโคตรมีความสุขเลยที่ได้อยู่ที่นี่อบอุ่นเหมือนได,มนได้มันได้เป็นครอบครัวเดียวกันเนี่ยบางบนทง้งสวัสดีครับผมบอสดอยแม่สลองนะครับคือ ขออภัยที่มาช้าเพิ่งทำงานเสร็จเห็นกระแสไวรัอ,อมากมายทั้งในโซเชียลทั้งนอกโซเชียลก็เลยว่า,วาพี่บอสทำไมไม่ออกมาพูดบ้างวันนี้ก็ขออนุญาตออกมาพูดในมุมมองของบอสที่ได้รู้สึกแล้วก็สัมผัสต,ตลอดระยะเวลาหลายปีที่อยู่ดอยแม่สลองมาละกันนะครับถ้าเป็นภาษาชาวบ้านทั่วไปก็คือโคตรมีความสุขเลยที่ได้อยู่ที่นี่ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานตัวบริษัทเองที่พักก็ฟรีข้าวก็ฟรีเที่ยวต่างประเทศกฟ็ฟรีเที่ยวในประเทศกฟ็ฟรีอีกหลายอย่างอบอุ่นเหมือนได้ไมันได้เป็นครอบครัวเดียวกันเนี ถ้าพูดถึงเรื่องงานนะตั้งแต่ที่บอสร,รับงานนอกมาหลายปีที่ผ่านมาโดยไม่สรองไม่เคยหักเปอร์เซ็นต์อะไรสักบาทเดียวจากงานที่บอสทำทั้งหมดอืมก็คือหางานได้ก็เอาไปซีดีแล้วมีความสามารถมีคนจ้างมีคนเอ็นดูก็หางานได้ต่อไปแต่ถ้ามาในรูปแบบตอนนี้ข้ออีกข้อตกลงหนึ่งคืองานที่บริษัทรับมาให้งานที่บริษัทร,รับมาให,ารราให้ถ้ามองในมุมของธุรกิจห้บเปอร์เซนบริษัทห้เอร์เตัวเราบอสก็มองก็โอเคนะ เพราะว่าบริษัทต้องซัพพอร์ตหลายอย่างหลังบ้านเราตากล้องทีมงานโลเคชันทีมงานหลังบ้านจิปทะ,ะหลายอย่างซึ่งเราก็มองว่าเออมันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ดีเป็นช่องทางการทําเงินให้เรามีม,มีบริษัทคอยป้อนงานให้เราก็จะได้มีรายได้มากขึ้นเราจะททำงานมากขึ้นปกติเรารับงานเองรับงานนอกเองพอมันมีสองงานบริษัทรับก็มาให้เราก็ิดว่าเออมันก็โอเคนะถ้าเป็นข้อเสน,นเอนี้บอสส่วนตัวบอสเองบอสก็ถือว่ายังรับได้เลยครับเกี่ยวกับการทํางานดีนะครับ ก็ยัง,งงงอยู่เวลาที่เกิดกระแสดราม่าก,กันบอสก็ง,งงว่าเอ้ยทั้งๆท,ท,ที่เราเนี่ยเป็นคนในดอยแม่สลองแท้ๆและตอนนี้วันนี้ที่เวลาที่มีเหตุการณ์เนี่ยเราก็ถ่ายอยู่ทําไมเราถึงรู้สึกว่าทุกอย่างมันก็ดําเนินไปปกตินี่ถ่ายงานก็แฮปปี้ดีนี่มันดราม่าก,กันหรอวะดราม่าเยอะขนาดไหนไอคนในยังไม่รู้เลยตอนนี้บอสก็รู้สึกว่าโอ้มันไปถึงขั้นนั้นกันแล้วเหรอบ,อบอสมองว่าพื้นที่ของดอยแม่สลองเนี่ยเป็นพื้นที่แสดงความสามารถโชว์ศักยภาพ แล้วใครจะเอาไปต่อยอดด้านไหนต่อยอดทิศทางไหนได้ไกลแค่ไหนมันมันขึ้นอยู่กับบุคคลนะอันนี้ก็คือมุมมองหนึ่งจากตัวบอสเองยังไงสุดท้ายก็คือฝากดูละครบอสด,ด้วยนะครับตั้งใจทําเช่นเดิมและก็รักทุกคนนะครับมันบ่มีหยัางดอกอย่าไปคิดหลายไม่พายรับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่อินบ็อกซ์ข่าวสดทุกช่องทางขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ